ยูทูบกับทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผมมาติดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาระเบิดระเบิดเกมใหม่ครับ <laughs> ดูสินี่ดูสิ นี่ผมกำลังจะระเบิดประวัติการของเกมใหม่ครับนะครับผมนะ เราจะเริ่มในสามสองหนึ่ง เอา เฮ้ย เฮ้ยนี่มันจุดไม่ได้มันมันจุดไม่ได้อะนะมันจุดไม่ได้ครับ มันจุดไม่ได้ครับ ไม่ได้ อยากลองในเซิร์ฟเวอร์จริงๆเขาน่าจะปรับมั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาในเซิร์ฟเวอร์ปกติก็ได้เอาแบบปกติ โอเคตอนนี้อยู่หนุ่มอยู่ในปกติแล้วนะครับนะอยู่ในปกติแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่ม โอเคครับเริ่มจะระเบิดสู่ประวัติการ โอ้ยแหลกโอ้ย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  โอ้ยโอ้โอ้โห อือหือหายปับตา หายกับตา นี่แล้วโอ้ นี่แล้วเนี่ย โอ้โหฮะเดี๋ยวลาพิษนี่แค่นี้เองเหรอ ฮะ ลาพิษต่ำมาก เดี๋ยวนะ ลาพิษโคตรต่ำลาพิส เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วขอ วางไอ้ผิด <laughs> แมปโคตรจะแหลกเลยครับ แมปนี้จะแหลกมากแล้ว เริ่มแหลกตรงนี้แหละ นี่ผมจะวางเยอะๆวางเยอะๆอะไรๆผมไม่สนใจที่มันมีหลุมระเบิดผมจะวางไว้ทั้งหมด ไม่แต่วางตรงไหนผมก็วางไว้เถอะ แต่ว่าสู่ประวัติการในการระเบิดเกมไหมครับ <laughs> นี่ผมกลายเป็นคนบ้าแล้ว <laughs> นี่ผมก็กลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ดูสิ เสียงที่ผมเก็บของ คือเสียงที่การวางนั้นนะเสียงเหมือนอะไรไม่รู้อะเสียง วางเยอะๆมา วางรัวๆกดรัวๆอืม โอ้ย เนี่ย ชื่อโอ้ยเกมแรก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 เกมค้างเกมค้างเรียบร้อยเกมจะค้าง เกมจะค้าง อืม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  วางให้ไปเยอะวางให้เยอะวางให้เต็ม วางให้เต็ม วางให้เต็มครับ วางให้เต็มจังหวะนี่แหละวางให้เยอะๆวางเยอะๆวางเยอะๆ โอ้โห ตรงกลางแค่จะยังไม่มีเลย อ่ะอ่ะเอากลางกลางนี่แหละมาทางกลางก็เยอะๆครับมันต้องเยอะกว่าที่อื่น วางกันรัว ใช้ปลาโคครับจังหวะนี้อืมปลาโคมา อืออืออือโอ้ย เกมก็แหลกจริงๆอือ วางเยอะๆวางเยอะๆเนี่ยตรงนี้ยางเยอะๆเลย มาวางเยอะๆพอยังพอยัง สิบกวิสิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสอง หนึ่งอ่ะโบนัสห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปพอแล้วสู่ประวัติการในการระเบิด ที เอ็น ที นะ ระเบิดเกมใหม่ครับบัมให้หมดเลย หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแต่ผมช่างช่างมัน ขอเพิ่มนิดนึง ระเบิดสุวรรณก่อน โอ้โหแหลกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เอา เหลือที่เหลือ อะถ้าเหลือเหลือมาก <laughs> ยังเหลือใช่ไหมถ้าเหลือ เอาจะเปิดใต้น้ำเลยเหรอ อืม เกมผมแหลก เกมนี้แหลกมากครับ ระเบิดหนึ่งอัน ระเบิดหนึ่งอันตรงนี้ เอา <laughs> อ่ะใช่ไหมเด้อโอเคครับเกมแหลกแย่แล้ว ออกไปเอากองไหมอ่ะไม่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 เราจะ ไม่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  เราจะหาหมู่บ้าน อันนี้คือหมู่บ้านแล้วนะ นี่หมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านในเกม Minecraft นะครับนะ อันนี้ เฮ้ยยิกมันใช่เกาะ อ้าวพึ่ง ถ้าผมเป็นเกาะลอยฟ้าได้นะ เฮ้ยผู้ชมครับเกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าเฮ้ยอืมเป็นเหมือนอย่างกับสกายบล็อกเลย เฮ้ย จริง โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับวันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะก่อนที่เราจะกลับมาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ได้พลาดที่คลิปไปกันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ